สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ผมก็ได้เอาวัตถุมงคลนะครับผมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นกฐิตธมโมวัดเขาบังเหยชุมพลศรีมาราม ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ที่เห็นกันอยู่นี้ก็คือมีดหมอนะครับผม นะครับมีดหมอนะครับ ลักษณะ ของมีดหมอที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับผม ก็จะ เล่มขนาดนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเล่มนะครับผมอยู่ด้วยกันสองเล่ม เล่มที่หนึ่งนะครับก็คือ เป็นของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าวาด พระครูไพบูลย์ธรรมกิจที่เป็นเจ้าวาดวัดเขาบังเหยชุมพลศรีมาราม ในปัจจุบันนี้นะครับผมหรือว่าพระอาจารย์สังฆังคุณธโรนะครับ เล่มขนาดเดียวกันนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเล่มก็คือเป็นของผมเองนะครับผมเป็นของผมเองนะครับ แล้วก็จะมีเล่มขนาดใหญ่นะครับผม นะครับเล่มขนาดใหญ่ก็คือเป็นของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นกทิตาตโมนะครับผม แต่ว่าไม่ทราบว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมท่านให้ศิษยานุศิษย์คนใดไปนะครับ ที่เห็นกันอยู่นี้ก็คือจะเป็นมีดหมอที่ทำจาก งาช้างนะครับผมทำจากงาช้างเลยนะครับ มีดหมอของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับผม ผมจำได้ว่าท่านจะบรรจุไว้ใต้ฐานของหลวงพ่อสัตตะนะครับผมที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาบังเหยนะครับผม สมัยที่ ได้ องค์หลวงพ่อสัตตะใหม่ๆที่บรรดาศิษยานุศิษย์สร้างถวายนะครับผม แล้วก็มาประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาบังเหยพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าวาดนะครับท่านก็ได้เอามีดหมออีกหนึ่งเล่มนะครับผมบรรจุไว้ใต้ฐานของหลวงพ่อสัตตะนั้นนะครับผม มีดหมอนะครับผมจัดว่าเป็นเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งนะครับที่มีชื่อเรียกขานแตกต่างกันไป ในแต่ละท้องถิ่นนะครับผมบ้างเรียกว่ามีดปราบไพรีพินาศ บ้างก็เรียกว่าเทพศาสตราวุธนะครับผม สำหรับมีดหมอนั้นนะครับสรรพคุณนะครับ มากมากล้นทีเดียวนะครับผม หนึ่งป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆสองป้องกันตัวเองจากศัตรูทั้งหลายสามขับพูดผีปีศาจที่เข้าสิงสี่แก้อาถรรพ์ความคงกระพันชาตรี ห้าป้องกันอสรพิษและสัตว์ร้ายทั้งหลายนะครับผมอันนี้นะครับสรรพคุณถือว่าเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันใกล้ๆนะครับผมอันนี้ก็ทำจากงาช้างเลยนะครับผมทำจากงาช้างเลย อ่านี่นะครับที่จะเห็นก็คือ วัดเขาบังเหยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสมัยที่ผมบวชอยู่นะครับก็คือผม อ่าเป็นคนลงอักขระยันต์เองนะครับผมนะครับที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ อ่าก็คือผมจารเองนะครับผม นะครับอ่าเล่มของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าวาดเช่นกันนะครับผม อ่าพอเราทำการจารอักขระอักขระยันต์เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปให้พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านทำการปลุกเสกอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับ อักขระยันต์ที่อันนี้ก็คือทำการจาร ตรงด้าม รอบทั้งหมดเลยนะครับผม ลงพระคาถานะครับผม สยบมารปราบมารอย่างนี้นะครับผม อันนี้นะครับก็คือรอบเลยนะครับผม แล้วก็ตรง ด้านนี้นะครับผม เรามารับชมอีกหนึ่งด้านนะครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็วัดเขาบังเหยแล้วก็ลงชื่อของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับผม อ่าแล้วก็มีพระคาถานะครับผม มีพระคาถาด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารับชมภายในนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นงาช้างทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งด้ามนะครับทั้ง แล้วก็ฝักแล้วก็ตัวตัวมีดนะครับผม อันนี้นะครับ เนี่ยนะครับผมอ่าผมก็จะลงเป็นพระคาถานะครับผม สยบมารปราบมารนะครับ อ่าอย่างที่บอกมาก็คือสรรพคุณเยอะมากนะครับผม อ่าในการปราบภูตผีปีศาจที่เข้าสิงสู่บุคคลใดก็ตามนะครับผม อ่าถ้าเราทำน้ำมนต์ในลักษณะนี้โดยใช้มีดหมอนะครับผม อ่าภูตผีปีศาจที่สิงสู่อยู่กับคนอยู่นะครับ ก็จะอันธพาลหายไปนะครับผม หรือว่าบุคคลใดนะครับที่มี ความอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับผม นะครับที่ว่า ถ้ามีการลักษณะการต่อสู้กันในลักษณะนี้นะครับผม ถ้าบุคคลที่ต่อสู้กับเรามีความอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ มีดหมอนี้นะครับก็สามารถปราบได้เลยนะครับผม นะครับ จากอยู่ยงคงกระพันชาตรีก็จะ ถูกทำลายโดยมีดหมอนี้นะครับผม นะครับ นี่นะครับผมก็สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผม มีโอกาสก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้นะครับ